นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันมันเป็นอะไรที่ อ่ามีความใช้สถานะ สถานะอ่าความเสียเส้นเสียเอ็นเปลืองมาก ใช้กับทุกหน่วยงาน ใช้กับทุกที่ ใช้สถานะเสียเส้นเสียเอ็นนี้กับทุกที่กับทุกหน่วยกับทุกทุกคน นะคะ อ่ากูเสียเส้นเด้กูเสียเอ็นเด้นะผู้ใดอย่ามาแตะต้องกูเด้ เออ ทุกคนเลยต้องให้ความสงสารกูนะ ทุกคนต้องให้ความเห็นอกเห็นใจกูนะ กูทำอะไรอ่ะ กูต้องกูต้องไม่ผิดนะ มันเลยกลายเป็นเรื่องเรื่องราวที่ใหญ่โตคือคนเขาเรียกว่า อ่า ใช้ใช้สิทธิ์มากเกินไป ใช้กับทุกระบบ <laughs> ใส่ความเสียเส้นเสียเอ็นกับทุกระบบ ค่ะ นะ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นระบบอะไร <laughs> ไม่ว่าจะเป็นระบบหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นในระบบ ไม่ว่าจะเป็นอ่าทั้งอ่ากับ อ่า F ทรง เอฟ ซี กับเพื่อนฝูงกับอะไร กูใส่ซิทตรงนี้ค่ะ กูขอใส่ซิทตรงนี้ค่ะ เรียกว่าใช้สิทธิ์เกินส่วน ใช่ค่ะ พี่วอดสวัสดีค่ะ อืม อย่าว่านะ อย่าว่ากู อย่าว่ากูนะ ใครห้ามว่ากูนะ กูทำอะไรก็คือทุกอย่างน่ะ กูถูกกระทำค่ะ กูถูกกระทำ ใครจะมาว่ากูไม่ได้ กูเสียเส้นนะคะ กูเสียเส้นเสียเอ็นค่ะ อืม นะ แต่ละคนนะ ที่เข้ามาน่ะ อย่าลืมนะ กูนะมีตัวตุ่นตัวอ้นนะคอยปกป้องคุ้มครองกูอยู่นะเพราะอะไรเพราะกูมีกูได้สิทธิ์การเสียเส้นเสียเอ็นนะ พวกมึงอย่ามาแตะต้องกูนะ อย่ามาเกาะแกะแถวแขนแถวขากูนะ อืม ค่ะ มันเลยเป็น มันเลยเป็นเรื่องอะไรที่ ที่เอ่อ ทำไมทุกคนชอบ ไปชมว่าเก่งเหลี่ยมจัด เก่ง <laughs> อ่า คนที่ดูถูกพ่อแม่ไม่เจริญ แม่เห็นมาแล้วเพราะว่าแม่เห็นคนนั้นเขาด่าพ่อด่าแม่เขา อ่า อ่า ท้ายเดี๋ยวเขาแย่ อ๋อค่ะ อืม มองใน มองในแง่บวกตุนกับอ้นทำตามสั่ง คือตุนตุนกับอ้นก็ทำตามตามสั่งนั่นแหละ อ่า แต่ว่าในในการใช้คำพูดการการที่จะให้ทำงานอะไรแต่ละอย่างเนี่ย เขาจะวางแผนเขาจะคิดอยู่แล้วว่าถ้าสมมติมันเกิดสถานการณ์แบบนี้นะ อืม นิทานนะคะ นิทานย้ำนะ นิทาน ถ้าเป็นแบบเรื่องแบบนี้นะทำยังไงกูถึงจะ ได้เปรียบ ทำยังไงกูถึงจะ เอ่อ หลุดจากการสงสัยหรือว่าหลุดจากการที่คน คนจะรู้ว่ากูเป็นคนเป็นต้นสายปลายเหตุอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะ เอ่อ เอ่อ ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณลูกค้านะคะ อืม การที่จะกูจะทำเรื่องนี้ กูต้องคิดแล้ว มันจะมี มันจะมีใครอยู่ในแวดวงนี้บ้าง เออ ใครที่ต้องเป็นพยานให้กู ใครที่จะต้อง อ่า ยืนยันให้กูได้ กูจะต้องทำแบบไหน กูถึงจะไม่ ไม่เข้าไปอยู่ในห่วงโซ่ เออ ของความน่าสงสัย นู่นนี่นั่นนะคะ แต่ละอย่างแต่ละสิ่ง มีการคิดติตองแล้วก็วางแผนไว้ทุกอย่าง อืม นะ เอ่อสังเกตง่ายๆเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่อง อ่า เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องที่มันเป็น อะไรที่แบบว่าไม่ได้ใช่เรื่องใหญ่โต อืม นะ อย่างอะไรอ่ะ ตัวอย่างเนาะ อย่างคดีแบ้ในดาวอังคาร อืม แวะไปดาวอังคารนิดนึง คดีแบ้ในดาวอังคาร ก็ยังเป็นเรื่องเป็นราวที่มีการวางแผนไว้นะคะ แล้วคดีเรื่องอย่างนี้วะ เรื่อง เรื่องอ่า เขาเรียกอะไรนะ เรื่องหย่าขาดกันกับอดีต ก็มีการวางแผนไว้เพื่อให้ตัวเองได้เปรียบ พี่น้องงึดหลายจ้าเออ สวัสดีค่ะป้าแมวนะคะ อืม เรื่องเรื่องของการนั่นจะ จะอ่าอะไรนะ จะหย่าร้างกัน อืม จะหย่าร้างกัน ก็ยังมีการวางแผนค่ะ มีการว่า <laughs> สวัสดีแอดมินของค่อยนะคะ อืม ยัง เออ นะ อ่า สวัสดี <coughs> ทุกท่านนะแอดมินคอยมาสาย นะ อืม ขณะเรื่องหย่าร้างก็ยังมีการวางแผนเพื่อที่ให้ตัวเองมีความได้เปรียบ อืม เออ ไม่มากก็เมา คนนี้ ค่ะพี่วอตนะ อันนี้พูดได้พูดได้เลยว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์เดียวที่มีการวางแผนนะ เออ อันนี้เราเปรียบเทียบให้ดู คดีแบ้เอาเป็นยังไงเอา เออ เออ คดีแบ้เป็นยังไงเอาคดีหย่าร้างเป็นยังไงเออ ในนิทานนะ ในนิทานนะคะ อืม มันเป็นตา เฮาอย่างเราน่ะ แค่แค่เรื่องเดียวที่ทุกคนรู้ว่าเราวางแผนเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะทำเรื่องต่อไปได้แล้วใช่ไหมเฮาคือสิอยากอายแล้วนะแม่เออ อันนี้ไม่ค่ะ ไม่หยุด อืม ไม่หยุดยั้งค่ะ เออทำต่อค่ะ นะทุกวันนี้มาถึงขั้น อ่า เรื่องของป่าหิมพานต์แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังวางแผนนะคะ แต่ตอนนี้กำลังวางแผนจะแก้เกี้ยวนะคะ อืม จะแก้เกี้ยว แก้ แก้ขวย แก้ เออเขาเรียกว่าอย่างวะ อืม แก้ แก้ในส่วนที่ตัวเองทำผิดนะคะ โดยอะไร เออ โดยยังไง แก้ยังไง คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก เออตอนแรกบอกว่าตัวเองไม่ผิดมีการอนุญาตจากทางเจ้าหน้าที่นะคะบัดที่นี่หู้แล้วบัดนี้ เพราะว่าทางเจ้าที่แห่งดาวีโดนตั้งคณะกรรมการสอบวินัยรู้แล้วว่าโอ้ยถ้าสมมติกูจะพึ่งเจ้าหน้าที่ไม่ได้แล้ว ที่นี่กูไปพึ่งใคร กูก็จะไปพึ่งเจ้าของคนเดิมนะคะตอนนี้กูจะไปพึ่งเจ้าของคนเดิมแล้วนะให้เจ้าของคนเดิมนะสละสิทธิ์ในการมอบที่ดินให้กับให้กับให้กับกูนะแล้วไปขอที่ดินคืนตรงนั้นกูก็จะหลุดพ้นจากการบุกรุกหรือว่าหลุดพ้นจากการที่เข้าทำประโยชน์โดยไม่รับอนุญาตตอนนี้แผนนี้มาแล้วนะจ๊ะอืมแผนนี้มาแล้วเออแผนว่าให้เจ้าของเดิมขอที่คืน อืมนะ มาขอได้แล้วถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้มันโอเคเจ้าของที่ขอขอที่คืนแล้วนะเขาจะมาให้กันที่หลังก็ได้ให้มันเรื่องมันซาซาให้เรื่องมันเงียบก่อนอืมค่ะ <laughs> นะแผนการหนึ่งคืออะไรหนึ่งคือกูก็หลุดพ้นในเรื่องของเรื่องของอ่าความผิด ที่ไม่ที่เข้าทำประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาตนั่นคือคือการแก้กวยเออการแก้ แก้ควยนะไหมอืม เขาเรียกว่าแก้อย่างวะแก้เกี้ยว <laughs> การแก้เกี้ยวของนางนะคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกนะจ๊ะไม่กังวลค่ะไม่รู้สึกกังวลเลยค่ะอืมอืม ไม่ได้รู้สึกกังวลนะคะกับสิ่งที่เจอนะคะอ่ามันเล็กน้อยนะคะมันจิบจิบนะคะกับอ่าไปถ้าไปเทียบกับอ่าสิ่งที่ชาวบ้านจะเจอนะคะอืม ค่ะถ้าไปเทียบกับสิ่งที่ชาวบ้านจะต้องเจอนะคะ ชาวบ้านจะไม่มีวันเจอถ้าสมมุติว่า มึง ไม่ก่อเรื่องนี้ เพราะการร้องเรียนเป็นการร้องเรียนเฉพาะแปลงการร้องเรียนเป็นการร้องเรียนเฉพาะบุคคล ในครั้งนี้ ถ้ามันไม่มีใครทำตัวไฟลามทุ่งหรือว่า ไม่มีใครนะคะซัดทอดคนอื่น ชาวบ้านจะไม่เดือดร้อนชาวบ้านจะไม่โดนไม่มีอะไร อืมตอนนี้มีความคาดหวังว่าตอนนี้มีนางมีความคาดหวังนะในนิทานนิหยวกเน่านะมันมีความคาดหวังที่ชาวบ้านจะต้องโดน เออชาวบ้านจะโดนเพื่ออะไรเพื่อที่จะเบี่ยงประเด็น เบี่ยงประเด็นยังไงเบี่ยงประเด็นว่านี่ไง ไม่ใช่ฉันคนเดียวที่ทำผิด เออ หาพวกนะเม คนอื่นเขาก็ทำผิดเหมือนกันอย่ามาประนามแค่ฉันคนเดียวนะอย่ามาว่าแค่ฉันคนเดียวนะคนอื่นๆเขาก็ทำผิดเหมือนกันอะไรแบบนี้ค่ะนี่คือสิ่งที่สิ่งที่มันวางแผนไว้อืมการที่ การที่อ่า กูโดนเนี่ย กูไม่ได้ทำคนเดียว เออ กูไม่ได้ทำผิดคนเดียว ถึงกูจะผิดจริง หรือว่าถึงถึงเจ้าที่จะมาตัดสินว่ากูผิด คนอื่นก็ผิดเหมือนกัน กูไม่ได้ทำเอง กูไม่ได้ทำคนเดียวจานคนอื่นเขาทำเหมือนกันอะไรประมาณนี้นี่คือคือเป็นการเขาเรียกว่าลดทอน ลดทอนความอ่า ความที่จะถูกสังคมประนาม เอ่อ การที่จะถูกสังคมประนาม แล้วก็การที่จะถูกเอ่อสังคมตาหน้าว่าเออนี่ มึงลุกป่า อืม คือจะกระจาย อ่ากระจายความ เขาเรียกกระจายความผิดให้คนอื่นด้วย ค่ะ คุณดาราทิพย์นะคะสวัสดีค่ะ อ่า ฟังจากนิสัยดูจากสิ่งที่เห็น คนคนนี้ไม่มีการสลัด อืม ไม่สำนึกไม่โทษตัวเอง เดินหน้าด้วยความมั่นมั่นในตัวเองจริง ๆ มั่นมากค่ะ มั่นจริง ๆ ค่ะ พี่น้ำพึ่งเดือนห้าค่ะ แก้ผ้าหน้ารอดอ่า ตอนนี้เขารู้ตัวแล้วว่าเขามีความผิด แต่เขาจะกระจายการพี่นิรนามสวัสดีค่ะ แต่เขาจะกระจายความความผิดให้คนอื่นด้วย อืม เข้าใจบอหมายถึงว่า ถ้าสมมุติว่าคนสิบคนประนามมันคนเดียวเนี่ย เออ เอามึงเฮ็ดผิดมึงเฮ็ดผิดจังเสียเออ มึงเฮ็ดผิดมึงก็เป็นคนจังซี่มึงก็จะจะถูกประนามอยู่คนเดียวไม่ได้ เออ กูก็ต้องหาพวก นี่ไง คนนี้ก็ทำนี่ไง คนนี้ก็ทำกูไม่ได้ผิดคนเดียวนะ เออ อ่า มันก็จะกระจาย อ้าว นี่ก็ผิดเหรอ นี่ก็ผิดเหรอ เอา เอาแสดงว่าคนก็ทำหลาย ๆ คนเป็นบออืม นั่นแหละคือความหมายที่ทำให้เกิดการร้องเรียน ร้องเรียนชาวบ้านขึ้นนะคะ แต่เรามารอดูนะจ๊ะ อืม เขาเรียกไม่สลดจ้ะ อืม นะ อืม